มีชีวิตบ่
ข้าวเช้าเนาะ
มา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  โอ้บ่มีเอาให้ โอ้จับเอาตัวนี้เลย
ป้าเจ้าคือเก่งแท้สเตลอาบน้ำตอนเช้า
กินข้าวเด้อ
โดยอาบทุกมื้อบ่ตอนเช้าอ่ะ
อาบ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
พ่อเฒ่าได้อาบอยู่บ่น้ำตอนเช้านะ
ยัง
ยัง
มันหนาว
ตอนแรกก็บู้อาบอยู่บ่เนาะตอนเช้า
กินข้าวนำกันเด้อ
เอาเลยเชิญแซ่บ
เด้อกินข้าวเด้อ
โอ้แจ่วกับแจ่วเพิ่นอันนี้เนาะ
กินข้าวนำกัน
จะบอกบ่
แจ่วบอง
อืม
ตัวนี้ค่ะ
เออ เกลือยังไม่ได้ล้างชับ
ยังบ่ทันได้ล้างเลยค่ะแต่เว้ย <laughs> ยังบ่ทันล้างจักอย่างเนาะ
จักว่ามีค่าเพิ่น ล้างหรือบ่เนาะ
จักเพิ่นล้างให้หรือบ่ได้ไหม
ก็บ่ฮู้
แม่ไปล้างกัน
คะเพิ่น
ซื้ออันนำทางมาหั่นเนาะตลาดบ้านนาพี่น้องเอ้ย
ถั่วข้าวของที่ตู้เย็นใส่เนาะอย่าแต่มันเหี่ยว
เดี๋ยวหากินข้าวเช้า ข้าวยังพอมื้อนี้
ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งทางสร้าง
ตับ กินตับ เด้อกินข้าวเด้อ
เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่ปิ้งตับ
โดย
<laughs> แซ่บเลยเนาะมันก็ชุดน้ำตับมาเลยเนาะ
ใช่ทำปิ้งตับอันไหนเนาะ
โดย
บ่ได้ไปหาการเขียดบ่คืนนี้ หนาวเนาะยันเขียดบ่ออก ก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าเด้อเนาะกับพ่อกับสว่างอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อกับสว่างตอนนี้เนาะก็อยู่เฮือน สาวแต๋วเนาะ ก็บ่เช้าดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็สวยแล้วเนาะ สร้างเพิ่นก็เริ่มมาเฮ็ดงานแล้ว
เขาไปหาอยู่หากินน้ำหมูน้ำปู
เธอเว้าจังได๋สิแซวสบายดีเด้อ มาสิไปไสบาดนี้บ่ ไปไส สบายดีเด้อสาวแต๋วกับลูกชายเพิ่น
มาลูก
<laughs> บ่อยากใช้ส่งบ่ ซื้อหมักทั่วมาให้เพิ่นตำ โอ้ยลมพัดเข้าสิแห้งบ่ได้อัดไว้ให้เพิ่นก่อน
เดี๋ยวกินข้าว
<laughs> เพิ่นบ่อยากนุ่งส่ง
กินข้าวมา
ว้าถามมาให้เรามาแต่เช้าเนี่ย
กินข้าวเด้อ
สบายดีเด้อไอ้เจ้า
มานั่งดิ โอ้ย
เอามะเขือมาฝาก ไปกินชีวิตเอาแบบนี้ได้แบบนี้
<laughs> หอยก็ยังมันมีชีวิตบ่
ข้าวเช้าเนาะ
มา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  โอ้บ่มีเอาให้ โอ้จับเอาตัวนี้เลย
ป้าเจ้าคือเก่งแท้สเตลอาบน้ำตอนเช้า
กินข้าวเด้อ
โดยอาบทุกมื้อบ่ตอนเช้าอ่ะ
อาบ
โอ้
<laughs>
เก่งเก่งเก่ง
พ่อเฒ่าได้อาบอยู่บ่น้ำตอนเช้านะ
ยัง
ยัง
มันหนาว
ตอนแรกก็บูอาบไปบ่เนาะตอนเช้า
กินข้าวนำกันเด้อ
เอาเลยเชิญแซ่บ
เด้อกินข้าวเด้อ
เจียวกับเจียวเพิ่นนี่เนาะ
จะบอกบ่
เจียวบอง
อืม
นี่ค่ะ
เออ เกลือยังไม่ได้ล้างชับ
ยังบ่ทันได้ล้างเลยค่ะแต่เอ้ยยังบ่ทัน
จักว่ามีค่าเพิ่น ล้างหรือบ่เนาะ
จักเพิ่นล้างให้หรือบ่ได้ไหม
แม่ไปล้างกัน
ซื้ออันน้ำทางมาหั่นเนาะตลาดบ้านนาพี่น้องเอ้ย
ถั่วข้าวของที่ใส่เนาะอย่าแต่มันเหี่ยว
ข้าวเลี้ยงพอมื้อนี้
พี่น้องเนาะไปเบิ่งทางสาว
เด้อกินข้าวเด้อ
เป็นจังไรแซ่บอยู่บ่ปิ้งตับ <laughs> แซ่บเลยเนาะมันก็ชุดน้ำตับมาเลยเนาะ
ใส่ทำปิ้งตับเลยเนาะ
บ่ได้ไปหาก้านเขียดบ่คืนนี้ เออ หนาวเนาะยันเขียดบ่ออก
ปิ้งตับเลย บาคาบ่
พาทางเฮือนน้องพลก็สร้างเพิ่นมาเฮ็ดได้เนาะ สั่งวงกบเรียบร้อยเนาะ
บนตรงระเบิดบ่ ตรงระเบิด
กำลังจะ เขาเรียกอะไร ประกอบ ประกอบวงกบบ่
ประตูห้องน้ำเนาะ
เออห้องน้ำทางนั้นนั่นเนาะ
ที่ทางนี้กับแท่นมันก็อยู่นี่
มีสองแผ่นบ่อ๋อแผ่น อ๋อ บาน อันนี้วงกบเนาะ ถือว่าไวเนาะ
ทางสร้างเพิ่นได้กินได้หยังได้มากินพุ่น หวยเพิ่นหอยตัวเล่นอยู่
อัวงู
อ้าว เฮ็ดเองบ่หรือว่าซื้อ
อัวงู งูยังพอ โอ้โหหัวหน้าใหญ่เพิ่น
กลัวงู
อัวงู
สร้างเฮ็ดแท้เนาะ
ได้กินของแซ่บเนาะพ่อเนาะ ตอนนี้ ฟัง ครบทั้งสองห้องแล้วเนาะ
เพื่อนน้องหนิงเนาะเออไม่เพื่อนน้องหนิงเนาะเพื่อนสาวพลเนาะเพิ่นก็มาแต่เฮ็ดเพื่อนน้องหนิงเนาะแล้วแต่บ่เพื่อนน้องหนิงเนาะเพิ่น ถึงได้มาเฮ็ดเพื่อนน้องน้ำฝน
เดี๋ยวแม่
ขนาดขาดที่เป็นที่ เป็นเพลงว่าเลย
ยังบ่ทันแข็งปานใดเนาะ
อันนี้ก็พูด หน่อยไปหน่อย
เจ็ดลักล่างงอยนี่เด้
โอ้ ลาดน้อย
มันบ่เคยนั่น
พ่อใหญ่ได้รับบ่มาอีกเนาะมื้อนี้เนาะที่ว่าเรามาขอเมื่อวานนี่ ช่างกับฮู้จักเพิ่นอยู่บ่ พ่อใหญ่ที่นั่งอยู่วานนี่แหละ
จัก
ฮู้จัก
ผู้นางเฒ่าๆนั่น
โดย
จัก
คือว่าได้
คนบ้านโคก
คนละบ้านเนาะ
เห็นว่าเพิ่นฮู้จักกัน
จักอยู่
เออ เพราะว่าเราบ่มื่นตาบ่เห็นพี่ตี้ตาบ่เห็นน้องเราอะ
ไอ้ จันเจ้า
จันจันเด้อ
พ่อเฒ่ามาว่านนี่แหละ
จัน
คนบ่มี คนมัน บ่มีญาติพี่น้อง
โอ้
เออเรานี่บ่มีญาติพี่น้องเลยบ่
บ่มีบ่มีมัน ที่มันมาแต่มันอยู่เวียงมันมาแล้วมัน มามันเห็ดพอหักพอแพงอยู่เพิ่งพาอาศัยมันก็จักมันเป็นได้บ่เลยบ่รู้สึกสวยไปอยู่ผู้เดียวมันเลยหักทั่ว
ให้หน้าตากล้านี่พ่ออันพ่อแม่ก็มีไว้ให้อยู่บ่เนาะ
จนบ่มีหยังมันบ่มีหยังมันอยู่ไปแบบนี้
แล้วขายเบิดบ่หรือว่าไหนเนาะ
มันอยู่นำชาวบ้านไป
อืม
คือแบบทุกข์มาแต่พ่อแต่แม่บ่ก็เลยทุกข์
เฮาก็ไผก็บ่ฮู้พ่อแม่มัน
เราอยู่ใส่
รู้ได้ว่า
บ่ฮู้ต้นปลายสาเหตุว่าอยู่ไส
เลี้ยงมันว่ากับแม่เฮ็ดหยังตะกี้พ่อแม่ตายแม่ยังหมดเลย
อืมเนาะ
มันก็ลงมาอยู่ตามบ่อนลึกบ่อนเคยไปโลด อยู่ตามคนลืมอยู่ได้ซำได้เนาะ
แม่นบ่แม่นญาติพี่น้อง
มันบ่แม่นสายเลือดเฮาเด้
ว่ากับบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็มีไผฮู้เลย
ตัวนี้ก็
เราแบบว่าเราฮู้จักไผแล้วไปโลด ไปแล้วก็อยู่วัดแน่เนาะ
ที่หันอยู่ดินเขาเด้อทางแหวนลงใส่ นี่ทหารจังเป็นมันก็ บ่ถือกันกับเขาบ่หรือจังได ย้ายไปอยู่นำกลุ่มของมันว่ามันบ่แม่นแนวเด้สิเอาคนมาอยู่แบบนี้นะ ก็แม่นเขาอยู่ดอก เขาก็เจ้าหน้าที่เฮาก็จะคนอะไรสิไปอยู่ร่วมเขาเนาะ
แม่นแล้ว แต่ว่า
บ่ได้
แต่เฮาย้ายบ้านไปอยู่บ้านอื่นก็ยังต้องเฮ็ดใบย้ายให้นายบ้านเซ็นหยังคักแน่เนาะนี่บัดแล้วบัดเจ้าคนมาแต่ไส
โอ้ยหลายปีแล้วมันมาก็จะบ่นั่นแหละ
โอ้หลัก3 40 50 ปีเลยก็
แต่อยู่เร่ร่อนไปเรื่อยๆเนาะ
ทีเราก็เฮ็ดงานเนาะ
แต่มันยังหันยังมั่งก็เฮ็ดได้เฮ็ดการเกณฑ์
อืม
อันนี้มันเฒ่ามันแก่มันเฮ็ดบ่ได้แล้วบ่
เนาะ
เอาแล้วตะกี้ก็เฮ็ดอยู่งานที่นั่งนี่แล้วแบก
แล้วก็ไปเฮ็ดงานที่มั่ง
งานเดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้มันก็อยู่ไป
คือว่าได้เนาะบ่มีลูกบ่มีเมียเนาะบ่คือผู้เพิ่นมีลูกมีเมียแล้ว อันแบบว่าเฒ่าแก่แล้วก็พักผ่อนลูกเต้าหาสู่กินนี่แล้วบัดบ่มีลูกบ่มีเต้าก็เราบ่หาก็แม่นบ่มีเนาะ โอ้ยจังซี่เด้เนาะพี่น้องเนาะชีวิตคนเฮาก็ได้
บ่มีลูกบ่มีเต้าบ่มีญาติพี่น้องเป็นแนวหนึ่งเนาะ
เออ
ชีวิตของคนเฮานี่
ฉันเพิ่นสิบอกว่าให้ฮักแพงกันพี่น้องกันบ่มีพี่มีน้องก็แบบหนึ่งไหนคือจังนี้แล้ว
เครียดชังกันไปได้ก็บ่พอสิปะสิถิ่มกันได้เนาะขึ้นไปขึ้นมาเลยเนาะ
<laughs> แล้วบ่มีพี่มีน้องก็ไผว่ามันดี
มันก็บ่ดี
เออ แต่ว่าไผหายใจช่วยบ่ได้ดอกมันหักสร้างอยู่เนาะหายใจช่วยบ่ได้ก็ กันว่าเรามีพี่มีน้องแล้วก็สิบ่ได้มาเป็นแบบนี้ดอก
สิบ่เป็นแบบนี้ดอก
กินข้าวแล้วบ่จังว่าเชิญแซ่บ
เออคนกินข้าว
เออ กินข้าวมาแต่เฮือนเพิ่นนี่เนาะ ດຽວນີ້ບ້ານເມືອງເຮົາກໍຈະເລີນແລ້ວເນາະ ເພິ່ນຕັດໄມ້ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານກໍບໍ່ຕ້ອງເອົາອັນເລື່ອຍອັນມືເນາະ. ໂອ້ຍ ຄືຊິມາເອົາເລື່ອຍມືນີ້ ເພື່ອແຕກໜ້າ ຄັນຂ້າວແຕກຫຼັງເດ້ ເພື່ອຊິຕັດຂາດ. ອັນນີ້ເລື່ອຍໄຟຟ້າແລ້ວກໍຈວດໂລດ.
ມື້ນີ້ມັນເຄື່ອງ ເຄື່ອງທັນສະໄໝເບິດແຫຼະ
ເນາະ.
ຕະກີ້ເອົາເຫຼັກສະປະ
<laughs> ຈົນຊິຕາຍ. ເພິ່ນກໍຍັງເກັ່ງຢູ່ເດ້ເນາະ ເຮັດເຮືອນຈົນແລ້ວເປັນຫຼັງ.
ເຮັດໄວ້ໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າຢູ່ ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າຈົນໃຫຍ່.
ເລື່ອຍມືອັນວ່າເຮັດເຮືອນກໍເຮັດເລື່ອຍອັນໄມ້ແປ້ນນັ້ນກັນເນາະ. ບາງຄົນກໍໄດ້ເຮືອນຫຼັງບັກໃຫຍ່ກໍນຳມືເພິ່ນ ຂຶ້ນໄປຂຶ້ນມາກໍເປັນຕາອີ່ຕົນເພິ່ນເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ເຮືອນ.
ເຂົາງົວຈ້າງເລື່ອຍໄມ້ເລື່ອຍຕອກ ຫາເລື່ອຍ ກໍຊິໄດ້ກໍສົ່ງຈົນຂາດກົ້ນພຸ້ນແຫຼະ.
<laughs>
ຄົງເລື່ອຍທັງນັ່ງທູໄປທູມາ.
ເອົາວ່າເພິ່ນເກັ່ງຢູ່ແລ້ວຫວາ ເລື່ອຍມືກໍຈົນວ່າໄດ້ເຮືອນ. ຜູ້ດຸນີ້ໄດ້ເນາະ ຜູ້ຄ້ານກໍອັນເຮືອນຫຍ້າຜາຕອງຄືວ່າແຫຼະ. ຜູ້ເພິ່ນດຸກໍເຮືອນໜ້າບັກໃຫຍ່ ມີແຕ່ໄມ້ເບິດ ວ່າແປ້ນປູວ່າແປ້ນຜາ ຂາວຄືກໍເພື່ອຊິໄດ້ບໍ່ແມ່ນງ່າຍ.
ເພື່ອຊິພໍເຮືອນເປັນຫຼັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນຮ້ອຍ
ແຕ່ນີ້ໂຕນເພິ່ນເນາະ. ດຽວນີ້ໄຄແນ່ ດຽວນີ້ ຜ່າເອົາ ຜ່າເອົາໂລດ.
ເພິ່ນກໍສະອອນເດ້ ສະອອນນັ້ນເຄື່ອງຂອງເພິ່ນ ໂອ້ຍ ມີແຮງເຮັດຄືຕະກີ້ເດ້ ເພິ່ນວ່າ.
<laughs> ເພິ່ນຢາກຍ້ອນ ເພິ່ນຢາກຍ້ອນໄປເຮັດອີກບໍ່?
ບັດສະໄໝເຖົ້າເລີຍ ຈະມາວ່າເຄື່ອງມາເພິ່ນແຮ່ງເຮັດສະບາຍ. ວ່າເພິ່ນເລື່ອຍໄມ້ກະເລື່ອຍຜູ້ດຽວໂລດຄູ່ມື້ນີ້.
ຕີນສອງຄົນເລີຍເນາະ.
ຈັບນຳໂລດ.
ສອງຄົນປານວ່າຊົກມວຍຕິ. ເລື່ອຍໄມ້ແປ້ນຕະກີ້.
ເລື່ອຍຕະກີ້ຜິດກັນກໍມີ. ເລື່ອຍບໍ່ຖືກກັນ ເອົາເລື່ອຍ <laughs> ຟາດຫົວກັນກໍມີ.
ແຕ່ເລື່ອຍໄມ້ກໍຍັງເມື່ອຍຊິຕາຍ ຍັງຜິດກັນອີກຢູ່ຕິ.
ໂຢ ມັນດຶກມັນຖືກ ຊົກບໍ່ຖືກກັນ. ປ່ອຍເລື່ອຍບໍ່ຖືກກັນເດ້ ຜິດກັນກໍມີ.
แต่อยากหัวเนาะ เฮ็ดเวียกเมื่อยยังมาผิดกันอีก เดี๋ยวนี้สำบาย เดี๋ยวนี้
จักเขาเฮ็ดแง่แง่ ไม้ 10 20 โตนี่ ผู้เก่งๆ มือเดียวโลด
ผู้บ่ดุแน่ ช่างสิได้อยู่เฮือนอันว่าดีเนาะ ติบเสพตับสาบอยู่ไป ผู้เพิ่นดุก็เฮือนไม้หนา ลงองค์อยู่แหละ เฮือนน้องฝนก็แล้วแหละบ่ เฮือนน้องหนิงเนาะ ทีมงานสร้างรถ สบายดีเด้อช่างเด้อ
โดย
แล้วแหละบ่เฮือนน้องหนิง
ยัง
แบ่งกันมาบ่
แบ่งกันมา
มาจักคน
สองคนนี่นะ
มาสองคน อยู่พู้นในสามีจักคนช่าง
สองคือกัน
โอ้ แบ่งกันมาเนาะ คิดว่าแล้วเลยนะ แล้วแหละบ่เฮือนน้องหนิงว่าคือเห็นทีมงานสร้างรถมาพี่
แล้วเราคือว่ายังพอสองมื้อ
ก่อบ่
โดย
คิดว่าสาบนะ <laughs> มีหยังบาดนี้ สาวน้ำฝนนะ บัดยืนเบิ่งหยังอะ บ่ เดี๋ยวผสมปูนช่วยเพิ่นบ่ สบายดีเด้อ ทั้งบ่าวสีทั้งช่างเนาะ
สบายดี
สบายดี
เบิ่งไว้แบบบางทีอยากเทหั้นเทนี่ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่
เจ้าบอกเพิ่นมาเบิ่ง <laughs> กล้าว่าสิเป็นอยู่บ่แหละ
กะได้อยู่เนาะ คันว่าผสมจังซี่เนาะ
กะได้อยู่ แต่แบบ
คันให้ก่อนี่
ใส่น้ำนี่อัน
บ่ยาก บ่ยาก บ่าวทองใส
บ่ต้อง บ่ต้องใส่ บ่ได้ใส่
บ่าวทองใสจัดการเอง
เอามันอยู่
บ่เฮ็ดเพิ่น เพิ่นเขาโตนว่าไปหาหน่อไม้ เอา รอเพิ่นเอาเมือ แต่ว่าถ้าเพิ่นเอามาแต่ก่อนหน่อไม้ เพิ่นรอ
ว่าหยังก็ทองใส หยังก็ทองใส ว่าซั่น ทองใสเป็นอยู่ดอกแบบนี้เนาะ ไปเอามันติ โอ้ บ่ทองใสเนาะ เฒ่าแก่สวนมัน พุ้น ตากไว้กองจึงเพ่งอยู่ มันเพิ่นก็ได้ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวหว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสาวหว่างเด้อเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี